เชิญทุกคนร่วมกันขับร้อง เปล่งทำนองสรรเสริญพระเจ้า มอบหมดสิ้น ใจของเรา ให้เราร้อนได้รักพระองค์ ขอบคุณความรัก จากพระองค์ผู้ทรงสร้างโลกา พืชพันธุ์ไม้นานา ทั้งฝูงป่านกการ้องก้องไพ ให้โลกงดงาม เชิญทุกคนร่วมกันขับร้อง เปล่งทำนองสรรเสริญพระเจ้า มอบหมดสิ้น ใจของเรา ให้เราร้อน ในรักพระองค์
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเราและจากพระเยซูคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องวันนี้เราสมโภชพระฤทัยของพระเยซูเจ้าพระฤทัย ซึ่งรักเราอย่างไม่มีเงื่อนไข รักเราโดยที่ไม่เปลี่ยนแปลง เราภาวนาเป็นพิเศษสำหรับคณะพระคินีพระฤทัยของพระเยซูเจ้าแห่งกรุงเทพซึ่งทำงานอัครสังฆมณฑลกรุงเทพของเราในวัดของเราขอให้กิจการของคณะและสมาชิกของคณะนั้นดำเนินตามแบบอย่างของพระฤทัยของพระเยซูเจ้า พี่น้องให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย
ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารี
ผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย
ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเจ้าในสวงสวรรค์
และมนุษย์ที่พระองค์ทรงโปรดปรานจงประสบสันติสุขบนแผ่นดิน
ขอสรรเสริญพระองค์
ขอถวายพระพรแด่พระองค์
ขอกราบนมัสการพระองค์
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์
ขอขอบพระคุณเพราะพระองค์ทรงพระเกียรติเลอเลิศ
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระราชาสวรรค์
ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียว
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระบุตรของพระบิดาและทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนเถิด
พระองค์ผู้ประทับเบื้องขวาพระบิดาทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้เดียวศักดิ์สิทธิ์
พระองค์ผู้เดียวคือองค์พระผู้เป็นเจ้า
พระองค์ผู้เดียวสูงสุด
ร่วมกับพระจิตในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาเจ้า อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพในดวงพระทัยของพระบุตรสุดที่รักพระองค์โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายชื่นชมยินดีเฉลิมฉลองพระราชกิจแห่งความรักของพระองค์ต่อข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายตักตวงพระหฤทัยสถานอย่างอุดมบริบูรณ์จากดวงพระทัยนี้ด้วยเถิด ตอนนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือประกาศกเอเสเคียล พี่น้องทั้งหลาย องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสดังนี้ ดูสิ เราจะตามและแสวงหาฝูงแกะของเราเอง ผู้เลี้ยงแกะอยู่กับฝูงแกะ และรวบรวมแกะที่กระจัดกระจายไปฉันใด เราก็จะรวบรวมแกะของเราฉันนั้น เราจะช่วยแกะให้รอดพ้นจากสถานที่ที่แกะได้กระจัดกระจายไป อยู่ในวันที่มีเมฆและมีความมืดทึบ เราจะนำแกะของเราออกมาจากชนชาติต่างๆ จะรวบรวมแกะมาจากแผ่นดินทั้งหลาย และจะนำมาไว้ในแผ่นดินของเขา เราจะเลี้ยงแกะอยู่บนภูเขาแห่งอิสราเอล ในหุบเขา และในที่ที่มีคนอาศัยอยู่บนแผ่นดิน เราจะเลี้ยงแกะดูเขาในทุ่งหญ้าดีๆ ทุ่งหญ้าของเขาจะอยู่บนภูเขาสูงต่างๆ แห่งอิสราเอล ที่นั่นเขาจะนอนลงบนทุ่งหญ้าที่ดี และเขาจะเล็มหญ้าอยู่ตามทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์บนภูเขาแห่งอิสราเอล เราเองจะเป็นผู้เลี้ยงแกะของเรา เราจะให้เขานอนพัก องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัส เราจะตามหาแกะที่สูญหายไป เราจะนำแกะที่หลงทางกลับมา เราจะพันแผลของแกะที่บาดเจ็บ เราจะเสริมสร้างกำลังแกะที่อ่อนเพลีย เราจะดูแลแกะที่อ้วนและแข็งแรง เราจะเลี้ยงเขาอย่างยุติธรรม พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร
องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าอย่างผู้เลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจึงไม่ขาดสิ่งใด พระองค์ทรงปล่อยให้ข้าพเจ้านอนพักอยู่ในทุ่งหญ้าเขียวขจี ทรงนำข้าพเจ้าไปริมสายนทีที่เงียบสงบ เพื่อฟื้นฟูจิตใจของข้าพเจ้า
พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร
ทรงชี้ทางให้ข้าพเจ้าเดินไปบนมังคาแห่งความชอบธรรม ทรงซื่อสัตย์ต่อพระนามของพระองค์ แม้ข้าพเจ้าจะต้องเดินไปในหุบเขาที่มืดมิด ข้าพเจ้าก็ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงอยู่กับข้าพเจ้า พระคทาและธารพระกรของพระองค์ช่วยข้าพเจ้าให้อุ่นใจ
พระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยความอ่อนหวาน และเมตตาสงสาร
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม พี่น้อง พระจิตเจ้าซึ่งพระเจ้าประทานให้เรา ได้หลั่งความรักของพระเจ้าลงในดวงใจของเรา ขณะที่เรายังอ่อนแอ พระคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์เพื่อคนบาปตามเวลาที่กำหนด ยากที่จะหาคนที่ยอมตายเพื่อความชอบธรรม บางครั้งอาจจะมีคนยอมตายแทนคนดีๆจริงๆได้ แต่พระเจ้าทรงพิสูจน์ว่า ทรงรักเรา เพราะพระคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ขณะที่เรายังเป็นคนบาป บัดนี้ เมื่อเราได้รับความชอบธรรม โดยอาศัยพระโลหิตของพระองค์แล้ว เดชะพระองค์ เราก็ยิ่งจะได้รับความรอดพ้นจากการถูกพระเจ้าลงโทษ ถ้าเรากลับคืนชีพกับพระเจ้า เดชะการสิ้นพระชนม์ของพระบุตรขณะที่เรายังเป็นศัตรูอยู่ ยิ่งกว่านั้น เมื่อกลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดพ้น เดชะพระชนมชีพของพระองค์ด้วย มิใช่เพียงเท่านั้น เรายังภูมิใจในพระเจ้า เดชะพระเยซู เดชะพระคริสตเยซู องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เดชะพระองค์ บัดนี้ พระองค์ทรงทำให้เราคืนดีกับพระเจ้าแล้ว พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
เชิญยืน
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
เราเป็นผู้เลี้ยงแกะที่ดี เรารู้จักแกะของเรา และแกะของเราก็รู้จักเรา
ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา ฮัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสเรื่องอุปมาให้พวกฟาริสีและธรรมจารย์ฟังว่า ท่านใดที่มีแกะ100ตัว ตัวหนึ่งพลัดหลง จะไม่ละแกะ99ตัวไว้ในถิ่นทุรกันดาร ออกไปตามหาแกะที่พลัดหลงจนพบหรือ เมื่อพบแล้ว เขาจะยกมันใส่บ่าด้วยความยินดีกลับบ้าน เรียกมิตรสหายและเพื่อนบ้านมาพูดว่า จงร่วมยินดีกับฉันเถิด ฉันพบแกะตัวที่พลัดหลงนั้นแล้ว เราบอกท่านทั้งหลายว่าในสวรรค์จะมีความยินดีเช่นนี้ เพราะคนบาปคนหนึ่งกลับใจมากกว่าความยินดี เพราะคนชอบธรรม 99 คนที่ไม่ต้องการกลับใจใหม่ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ในสำนวนไทยหลายสำนวนเรามักใช้คำว่าหัวใจ ใช้คำว่าใจเป็นเครื่องหมายแสดงออกถึงสิ่งที่อยู่ภายใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรัก เรามีสำนวนที่กล่าวถึง เวลาที่มีคนที่มีความรัก ฉันมีคนในใจแล้ว ฉันมีในใจเพียงคนเดียว หรือหัวใจมีเจ้าของแล้ว หรือแม้ จะแสดงออกถึงความผิดหวัง เราก็มักมีคำว่าใจประกอบ ใจแตกสลาย ใจหาย ตรอมใจ เป็นคำที่อยู่ในสำนวนและวิถีชีวิตประจำวันของเราคนไทย พี่น้องที่รักหากเราใช้ใจในการดำเนินชีวิตทุกๆวัน การสมโภชพระทัยของพระเยซูเจ้าในวันนี้ ซึ่งเทียบเคียงได้กันกับความเข้าใจของเราคนไทย นั่นก็คือการที่เรานั้นฉลองหัวใจฉลองความรักของพระเยซูเจ้าที่มีต่อมนุษย์ ฉลองหัวใจที่รักอย่างมั่นคงและก็ไม่เปลี่ยนไป พระวาจาของพระเจ้าในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทอ่านที่1และพระวรสารพูดถึงความรักของพระเยซูเจ้าดังผู้เลี้ยงแกะที่ออกตามหารวบรวมแกะที่กระจัดกระจายออกไปให้ตามมา จดหมายของนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโรม ก็ชวนให้คิดเช่นเดียวกัน แล้วก็ชี้ให้เห็นว่าการออกตามหาแกะของพระเยซูเจ้า การที่ประกาศกเอเสเคียลบอกว่าความรักของพระเจ้าเป็นการรวบรวมแกะที่กระจัดกระจายออกไปให้กลับมาเป็นฝูงเดียวกัน นั่นหมายถึงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักที่ไม่ต้องรอให้แกะเหล่านั้นซึ่งหลงทางไปกลับมา แต่เป็นพระเยซูเจ้าเองที่ออกตามหา เป็นความรักแบบของพระองค์ ความรักแบบผู้อภิบาลที่ดีที่ออกตามหา แม้ว่าจะยังไม่แกะเหล่านั้นจะยังไม่พร้อมที่จะกลับมา แต่เป็นการออกตามหาเหมือนกับที่นักบุญเปาโลบอกว่า พระเจ้าทรงพิสูจน์ว่ารักเราเพราะพระคริสต์เจ้าสิ้นพระชนม์เพื่อเราขณะที่เรายังเป็นคนบาป พี่น้องที่รักกับตัวเราเองก็เช่นเดียวกัน พระฤทัยของพระเยซูเจ้า ก็มีความรักความเมตตากับเรา แม้เราอาจจะเคยพลาด บางทีเราอาจจะเคยหนีจากพระองค์ไปเหมือนกันเหมือนกับแกะเหล่านั้น แต่หากเรายอมกลับมายอมให้พระเยซูเจ้าอุ้มพากลับบ้าน พระองค์ก็รักเราเหมือนเดิม ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนไปเลย และบางทีเราอาจจะต้องนำความรักเช่นนี้ ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วย ในที่ที่เราอยู่ เราอาจจะต้องออกตามหาแกะเหล่านั้น เราอาจจะต้องให้โอกาสแกะเหล่านั้น เหมือนกับที่พระเยซูเจ้าให้ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัวของเรา ในหมู่คณะของเรา ในที่ทำงาน ในโรงเรียน ในบ้าน และในที่ต่างๆที่เราไป พี่น้องที่รักขอพระทัยของพระเยซูเจ้าเป็นแหล่งความรักของเราทุกคนเสมอ ให้เราประกาศยืนยันความเชื่อของเรา ข้าพเจ้าเชื่อในพระเจ้าหนึ่งเดียว
พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพเนรมิตฟ้าดินทั้งสิ่งที่เห็นได้และเห็นไม่ได้
ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า
ทรงบังเกิดจากพระบิดาก่อนกาลเวลา
ทรงเป็นพระเจ้าจากพระเจ้า
ทรงเป็นองค์ความสว่างจากองค์ความสว่าง
ทรงเป็นพระเจ้าแท้จากพระเจ้าแท้
มิได้ทรงถูกสร้างแต่ทรงบังเกิดร่วมพระธรรมชาติเดียวกับพระบิดา
อาศัยพระบุตรนี้ทุกสิ่งได้รับการเนรมิตขึ้นมา
เพราะเห็นแก่เรามนุษย์เพื่อทรงช่วยเราให้รอด พระองค์จึงเสด็จจากสวรรค์
พระองค์ทรงรับสภาพมนุษย์จากพระนางมารีพรหมจารีด้วยพระอานุภาพของพระจิตเจ้า
และทรงบังเกิดเป็นมนุษย์
สมัยปอนทิอัสปิลาตพระองค์ทรงถูกตรึงกางเขนเพื่อเรา
พระองค์สิ้นพระชนม์และถูกฝังไว้
ทรงกลับคืนพระชนชีพในวันที่3ตามความในพระคัมภีร์
เสด็จสู่สวรรค์ประทับเบื้องขวาพระบิดา
พระองค์จะเสด็จมาอีกด้วยพระสิริรุ่งโรจน์เพื่อทรงพิพากษาผู้เป็นและผู้ตาย
รัชสมัยของพระองค์จะไม่สิ้นสุด
ข้าพเจ้าเชื่อในพระจิตพระเจ้าผู้ทรงบันดาลชีวิต
ทรงเนื่องมาจากพระบิดาและพระบุตร
ทรงรับการถวายสักการะและพระสิริรุ่งโรจน์ร่วมกับพระบิดาและพระบุตร
พระองค์ดำรัสทางประกาศก
ข้าพเจ้าเชื่อว่ามีพระศาสนาจักรหนึ่งเดียวศักดิ์สิทธิ์สากลและสืบเนื่องจากอัครสาวก
ข้าพเจ้าประกาศยืนยันว่ามีศีลล้างบาปหนึ่งเดียวเพื่ออภัยบาป
ข้าพเจ้ารอวันที่ผู้ตายจะกลับคืนชีพ
และขอชีวิตในโลกหน้า อาเมน
เชิญนั่งครับ ข้าแต่พระเจ้าสากลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าสากลโลกขอถวายพระพรพระมีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเทอญ
ข้าแต่พระเจ้าโปรดทอดพระเนตรความรักสุดพรรณนาในดวงพระทัยพระบุตรขอของถวายนี้เป็นที่พอพระทัยพระองค์และเป็นการชดเชยใช้โทษบาปของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดท่านนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจและลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสตเจ้า พระองค์ท่านทรงรักมนุษย์สุดพรรณนาทรงมอบพระองค์เป็นบูชาบนไม้กางเขนเพื่อข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้านข้างพระวรกายของพระองค์ที่ถูกแทงหลั่งโลหิตและน้ำเป็นสัญลักษณ์แห่งศีลศักดิ์สิทธิ์ในพระศาสนาจักรเพื่อมนุษย์ทุกคนที่ได้รับเชิญให้เข้ามาสู่พระฤทัยที่เผยอยู่จะได้ตักตวงความรอดพ้นจากผู้น้ำนิรันดรแห่งนี้ด้วยความปิติยินดี ดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์พระเจ้าจอมจักรวาลพระสิริรุ่งโรจน์แผ่ไปทั่วฟ้าดินสาธุการพระเจ้าสูงสุดขอถวายพระพรแด่ผู้เสด็จมาในพระนามพระเจ้าสาธุการพระเจ้าสูงสุด
ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการโปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัยพระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยง โลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสต์เจ้าทรงกลับคืนพระชนมชีพพระคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าทั้งหลายให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์และคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลายสมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาพระสาวกนักบุญทุกท่าน บุญญาราศีนิโคลัสและบุญญาราศีชาวไทยทุกองค์ผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสต์เจ้าพร้อมกับพระคริสต์เจ้าและในพระคริสต์เจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
พระเยซูเจ้าทรงสอนเราให้เรียกพระเจ้าว่าพระบิดาเราจึงภาวนาพร้อมกันว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ แต่โปรดช่วยพ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นภยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้า พระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่าเรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอสันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกันสันติสุข
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวแล้วจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าขอศีลศักดิ์สิทธิ์บ่อเกิดแห่งความรักนี้บันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายลุกร้อนด้วยไฟรัก ข้าพเจ้าทั้งหลายรักพระบุตรของพระองค์แล้วโปรดให้จดจำพระองค์ท่านได้ในบรรดาพี่น้องของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วเชิญไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า หนังสือเพลงหน้า280 280 โอพระเยซูพระผู้เป็นใหญ่ โลกลืมหลงไหลไม่พึ่งพระคุณ ขอเป็นราชาทรงพระกรุณ คุ้มครองเกื้อหนุนแก่ชาวโลกา โอพระมหาเยซู ขอโปรดคำชูสยาม ให้ไทยรู้จักพระนาม ทั่วคำเขตแคว้นแหลงไทย